私をこれ以上怒らせるな。
ฉันน่ะผิดเองแหละ ฮะ ฉันรู้ดีอยู่แล้วว่า ฉันรู้ว่าเธอเกลียดกับการการปฏิบัติตัวเหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งอะแต่ฉันก็รู้ตัว พอเห็นเธอเป็นอย่างนี้แล้ว
私は
ฉันก็เลยทนมันอีกไม่ไหว
เฮ้ยอย่าหนีสิวะไอ้ขี้ขลาด
ฉันก็แค่ เกลียดเวลาต้องทำตัวคนอื่น ทำตัวเหมือนฉันเป็นผู้หญิง แต่ฉันไม่ได้เกลียดนายสักหน่อย เธอเข้าใจทั้งหมดผิดแล้วแหละ ฉันน่ะกดดันให้เธออะติดมุม ให้เธอไม่มีทางเลือก